สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าววันนี้ก็เป็นตารางการจ่ายเงินของธกส.สำหรับช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเกี่ยวกับจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นของสาขาลำปลายมาศและสาขาย่อยทะเมนชัยนะครับว่าจะมีที่ไหนกันบ้างตำบลอะไรบ้านอะไรในวันที่เท่าไหร่ที่ท่านจะได้รับเงินในครั้งนี้ก็มาฟังมารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาดูกันที่ตำบลกันเลยนะครับก็คือโคกกลางนัดรับเงินวันที่ก็คือ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม หกห้า นี้หนองโดน โคกลาม หกถึงเจ็ด ธันวาคม หกห้า หินโคน แปดถึงเก้า ธันวาคม หกห้า ไผ่ริน วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคม หกห้า หนองคู สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคม หกห้า บ้านยาง สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม หกห้า หนองกระทิง ลำปลายมาศ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับสำหรับอำเภอลำปลายมาศแต่ละตำบลนะครับมาดูที่สาขาย่อยทะเมนชัยกันบ้างนะครับก็คือมีที่ตำบลโคกสะอาดก็ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม หกห้า หนองบัวโคกบุโพ หกถึงเจ็ด ธันวาคม หกห้า แสลงพัน แปดถึงเก้า ธันวาคม หกห้า ทะเม่นชัย ตลาดโพ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคม หกห้า หนองแฝก สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคม หกห้า นั่นเองครับก็มาดูการหมายเหตุ หนึ่ง ก็คือ เฉพาะผู้ใช้บริการที่เคาน์เตอร์ของธนาคารเท่านั้นที่ต้องปฏิบัติตามตารางตามนัดนี้ สอง คือผู้ที่ใช้บริการที่มีบัตร เอ ที เอ็ม สามารถถอนเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารและธนาคารอื่นอาจจะมีค่าธรรมเนียมถ้าเป็นของธนาคารอื่นนั่นเองครับ สาม ก็คือกรุณาปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างของสังคมสวมหน้ากากอนามัยเมื่อมาติดต่อธนาคารทุกครั้งและตลอดเวลาที่ใช้บริการนั่นเองครับ สี่ ท่านไม่ประสงค์ถอนเงินสาขาเก็บเงินไว้ในบัญชีได้โดยธนาคารคิดดอกเบี้ยให้เป็นรายวันด้วยนั่นเองครับ เราก็มาดูกันอีกที่หนึ่งก็จะมีที่สำหรับ ของจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเดียวกันนะครับก็คือจะเป็นการจ่ายเงินค่าเก็บเกี่ยวของสนจ.บุรีรัมย์โอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ก็คือดูตาม อำเภอแต่ละอำเภอเลยนะครับว่ามีกี่รายกี่รายของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับอันดับแรกก็หนึ่งก็คือสาขาบุรีรัมย์ทั้งสิ้นก็คือ แปดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด รายสาขานางรอง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ รายสาขาพุทธไทยสงฆ์ แปดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด รายสาขาประโคนชัย หนึ่ง หมื่นสองร้อยสี่สิบสี่ รายสาขาลำปลายมาศก็คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกร้อยสาม รายสาขาละหารทรายก็ แปดพันหนึ่งร้อยหก รายสาขาสตึกก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสาม รายสาขากระสัง แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายสาขาคูเมือง แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายสาขาบ้านกรวด เจ็ดพันเก้า รายสาขาบ้านนาโพ ห้าพันเก้าร้อยหนึ่ง รายสาขาหนองกี่ แปดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายสาขาเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์ ห้าพันเก้าร้อยสิบสี่ รายสาขาโนนสุวรรณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ รายสาขาหนองหงส์ หกพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายสาขาแคนดง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง รายสาขาชำนิ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ รายสาขาประคำ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด รายสาขาอีสาน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบหก รายสาขาห้วยราช ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รายสาขาพระพราชัย หกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รายสาขาบ้านใหม่ชัยพจน์ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง รายสาขาเมืองกรุง แปดพันสองร้อยสี่สิบห้า รายสาขา สาขา ระกาก็คือ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ รายสาขาบ้านด่าน สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด รายและสาขาโนนดินแดง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ รายนั่นเองครับสำหรับตารางที่จะจ่ายเงินสำหรับพี่น้องเกษตรกรของจังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ก็ไปรอรับเงินกันที่ธนาคารหรือไปเช็คดูตรวจดูและก็ไปขึ้นเงินกันได้เลยหรือจะกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็สามารถทำได้ด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือรายละเอียดต่างๆที่เอามาฝากแก่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและนี่ก็คือเงินค่าเก็บเกี่ยวนั่นเองคือไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนท่านก็จะได้รับเงินทั้งหมด สองหมื่น บาทนั่นเองครับ